สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่หน้างาน โซนอำเภอบ้านกรวดนะครับผม พาทุกคนมาชมบรรยากาศการทำงานของ ทีมงานรถขุดกันหน่อยนี่รถขุดเสียตินก็อยู่นี่ครับ โคเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะ กำลังตัก ดินใส่เจ้านมเย็นเลยนะ นมเย็นนมเย็นทีมงาน สายโทรหนึ่งนะฮะ รถดำไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม แต่ว่า อัดเต็มกล่องเลยนะ เอาแบบล้นๆเลยฮะ <laughs> ล้นๆพูนๆเลยนะครับ นี่ รถดำรถดำนะครับ หน้างานบ้านกรวดครับผมมีอยู่ประมาณสองสามเจ้าใหญ่ๆนะครับผม นี่ โครงการขยายอ่างเก็บน้ำนะครับผม ครับ อืม ก็ใส่กันเต็มกล่องเลยนะนะครับผมนี่นะครับ รถเจแคทก็มานะ <laughs> โอ้ โอ้ อัดเต็มกล่องเลยครับ หน้างานตรงนี้ก็มีรถขุดอยู่สามคันนะ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์นี่ก็ คันเดียวนะนอกนั้นเป็นของซานี่นะครับ ซานี่สองนะครับ โอ้ เอาขนาดนี้เลยฮะ นมเย็น นี่ครับ นี่ เขาใส่กันแบบนี้เลยนะทุกคน ไม่มีไม่มียั้งนะ ใส่เต็มที่ครับ เดี๋ยวมาดูกี่ตักนะ สองตัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัก แปดตัก โอ้ เก้าครับ โอ้โหเก้าตักครับผม งานชาวบ้านทั่วไปนี่ไม่กี่ตักฮะ ห้าตักหกตักนะผม งานนี้เก้าตักเลยนะอู้ เตรียมแหนบไว้เลยฮะ เตรียมเปลี่ยนแหนบเลยครับ ครับต้องใจเย็นๆนะครับผมนะ เออ แต่ถ้าเป็นสองร้อยน่าอยู่ประมาณแปดตักนะ แปดตัก นี่นะครับ สองร้อยนะ สองร้อยนี่ก็เต็มกล่องเลยนะ เนี่ย เต็มเต็มครับเต็มเต็ม พี่ชายเฮ้ยตินไปไหน ฮะ สวัสดีครับ เสียตินไปไหน
ฮะ
เสียตินน่ะ
ขับรถไถอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน อ๋อพี่ชายพี่ชาย
นั่นแหละ
โอ้ อัดเต็มกล่องเลยอ่ะ
ไปนี่แหละ
โอ้
ถ้าแรงสัก สามสี่วันก็เสร็จแล้ว
เนาะ ครับ ใช่ครับอ่ะแมคโคร ชูอ่ะ อ๋อ ชูครับ เอาไปพี่ชาย โอ้ โอ้ ใช่ครับไม่กล้านะฮะ โอ้ ดำไม่เยอะครับผมเพราะว่าดำจำกัดนะครับ ดำมาเยอะเนี่ยก็งานก็ไม่ <laughs> ต้องมารอคิวกันเยอะนะครับผม <laughs> โอ้ย เออ ของใครนี่ เออ โอ้ สิบล้อก็มีนะ สิบล้อก็มีนะครับผมนะ แม่ มันจังเลยฮะมันนะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับผมจุดนี้ก็จะเป็น ที่ที่จะ เอาดินมาลงนะฮะ โอ้ ชันพอสมควรนะครับผมนี่ โอ้ รถในกำลังต้องถึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสักสองสามคันนะ ชันน่าดูเลยนะครับผม โอ้ ควันท่วมนะฮะควันท่วมเลย โอ้โอ้ เฟืองต้องได้นะถึงจะขึ้นไหวนะ โอ้ ตัวนี้เอา โอ้ ผ่านไป <laughs> รถไถแกนี่ก็ ต้องเคลียร์นะพื้นที่นะครับผมนะ เพื่อที่จะให้รถได้วิ่งสะดวกหน่อยนะครับ เอา ฮีโน่เมกาอีกคันหนึ่งฮะ กำลังดีครับผมแรงดีมากนะครับผมนะครับ เอา คันนี้ว่าไง แปดสามแปดสี่หกศูนย์นะครับบุรีรัมย์ เออ เสียงท่อลั่นเลยนะเออ เอาเทตรงนี้เลย <laughs> เอา ดำตรงนี้เลยครับผม เพราะว่าตัวนี้น่วมๆนะครับ เออ นี่ แท็กเตอร์ฟอร์ดครับผม คันเดียวเอาอยู่ฮะ ใครขับน่าจะเท่าแก่ขับเองฮะ <laughs> เออ ขับเคลื่อนล้อหน้านะแต่ว่ารู้สึกว่าล้อหน้าใช้ไม่ได้หรือเปล่า โอ้ โดยมากก็ไม่กล้านะครับผม อืม รถไถนี่สเปรย์งานตลอดเลยนะ เออสวัสดีครับ อ้าว
อะไรนี่
<laughs> เออโอ้นึกว่าใครครับฮะเอาเลย ให้ให้เราอ่ะ
ว่าไงเราหนู
โอ้ หน้างานอย่างนี้เลยนะ โอ้เอาเรื่องกันนะ
เอาด้วยนะ โหดนะ
<laughs> โอ้
ไม่โหดแล้วง่าย
ฮะ
ง่ายอยู่
วิ่งง่ายอยู่ใกล้อยู่เนาะ โอ้แต่ว่าเส้นทางนี่ก็ ชัน
สายเช็คทางให้ตลอด
ฮะ
สายเช็คทางให้เรื่อยๆมันไม่เบียดแล้ว
เออ
มันแน่นแล้ว
ครับ สามเก้าสามศูนย์นะฟอร์ด ล้อหน้าใช้ไม่ได้บ่
เครื่องแตก
ฮะ
เครื่องแตกถอดออก
เฟืองแตก
ครับเลยถอดออกใช้เพลาเดียวได้นี่
เออโอ้
ถ้าสองเพลาสบายเลย
สบายเลยเนาะ
ครับ
เออ
เพลาเดียวดันเหนื่อยหน่อย
<laughs> อืมเอามาอีกคันนะผมดิ นมเย็น โอ้ แรงได้ครับผมนี่ รถดำดินด่วนนะครับ เสียตินลุยงานต่อครับผมไม่ได้หยุดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวตามมาดูนมเย็นหน่อย โอ้ โอ้ เอ้ย ไปเหลาไปเหลาเหลาแจกตัว โอ้ เราเนี่ยไม่ธรรมดานะสวัสดีครับ โอ้ เราเราเราเอาเอาน้ำแจก เอาน้ำกินไปเออ <laughs> เออ โดนต้นไม้เปล่า เดี๋ยวนะ เออ โอเคโอเค โอ้ ขึ้นสูงเหมือนกันนะฮะ เป็นเนินดินขึ้นไปเลยนะ เป็นคันนะ ทำเป็นคันคันกั้นน้ำนะผมแอ่งนี้นะครับ เป็นไงสวัสดีครับ ไม่เป็นไร เหนื่อย โอ้ ถามว่าหนักไหมก็หนักหนักเหมือนกันนะ แบกแบกค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ก็ งานไม่ไกลนะครับ อืม คันนี้น่าจะประมาณร้อยเก้าห้านะ สมอ รถไทยนี่ก็ เอา <laughs> โอ้เสียดาย ขับเพลาเดียว แต่ก็เอาอยู่ก็บอกนะ เสียตินขับเองครับ โอ้สูงกันนะ หน้างานก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่มีพี่เหลา เป็นคนแจกตั๋วนะครับ อืมทำทำทำได้กี่ กี่วันแล้วเนี่ย ตรงนี้กี่วันแล้ว หลายเดือนแล้วเหรอ
<laughs> ก็ทำไปได้ไม่กี่วันแล้ว
นี่ไม่กี่วันนี่ไง
ครับ
โอ้ไวนะ ไว ถอยดินไม่ไกลครับผมไม่ถึงไม่ถึงเอ่อ กิโลนะ จากจุดนี้มาขึ้นมานะครับผม มาตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับผมพื้นที่นะครับ โอเคครับผม ทีมงานอำเภอบางกรวดครับ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ